มาดูเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเกาหลีใต้หน่อยกระแสความนิยมเกี่ยวกับอาหารไทย
ค่ะ
โดยเฉพาะในเกาหลีเนี่ยก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน
อืม
ไม่ใช่ว่าคนไทยเนี่ยกินแต่อาหารเกาหลีนะ
อืมส่วน
คนเกาหลีก็กินอาหารไทยนะ
คนไทยชอบกินเอ่อรามยอนใช่ไหมคะที่เขาเรียกคือเหมือนมาม่าเกาหลีใช่ป่ะแต่จริงๆเขาก็ชอบกินของไทยเหมือนกันคนเกาหลี
รัมยอน ใช่ เรื่องนี้ล่าสุดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
บอกเลยนะครับ ความนิยมอาหารไทยในรูปแบบอาหารแห้ง อย่างเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกำลังได้รับความนิยมอย่างมากในเกาหลีใต้ลำยอนมีไม่กี่รสชาติ ลองมาดูมาม่าไทยมีทุกรสชาตินะครับ
ค่ะ
ต้มยำกุ้งเนี่ย
อืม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 
พื้นๆรสผัดไทยรสก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ค่ะ
ปูผัดผงกะหรี่โอ้โหอีกมากมายหลายอย่าง
อืม
ส่งผลทำให้ตลาดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของไทยมีแนวโน้มเติบโตขึ้นต่อเนื่อง เมื่อปีที่แล้วนะครับ เกาหลีใต้นำเข้าบะหมี่จากไทยเนี่ยคิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่น เหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้นมาเกือบๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีแนวโน้มเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง